เข้าสู่ช่วงอาทิตย์ที่สองการเดินทางหรือจริงๆแล้วก็เกือบจะเข้าสู่อาทิตย์ที่สามแล้วตั้งแต่ออกเดินทางจากเชียงใหม่นะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงที่ผมจะต้องออกเดินทางคนเดียวอีกครั้ง กลับสู่วิถีอู้บ้างขยันบ้างเหมือนเดิม ถึงแม้วันนี้ที่หาดใหญ่ผมจะมีเวลาเหลือครึ่งวันแต่ก็ไม่ได้คิดจะไปไหน นอกจากใช้เวลาจัดการเรื่องสัพเพเหระ ไปชมวิวนิดหน่อย สำรวจบรรยากาศตัวเมืองตอนกลางคืน กินไก่ทอดมื้อที่สองของวันและกลับมานั่งหาอะไรทำที่พัก ซึ่งกลายเป็นว่าคืนแรกของการเดินทางฉายเดี่ยวในครั้งนี้ผมกลับได้เพื่อนเพิ่มอีกคนนะ นั่นก็คือนายลีจากประเทศจีน ผู้ลางานมาเที่ยวประเทศไทยได้หนึ่งเดือนแล้ว ลีพูดภาษาอังกฤษได้แบบงูงูปลาปลาแต่มีความตั้งใจเต็มร้อย ซึ่งเมื่อเห็นรถมอเตอร์ไซค์ของผมลีจึงเข้ามาทักทายพร้อมโชว์รถมอเตอร์ไซค์ของตัวเองที่เมืองจีนให้ดู และบอกว่าที่ชอบมาเมืองไทยเพราะชอบขี่รถเที่ยว เคยเช่ารถขี่ตากลมจากกรุงเทพไปยังเชียงใหม่มาแล้ว เราก็เลยมีเรื่องคุยกันยาวเหยียดจนถึงเช้าก่อนที่จะต้องล่ำลากันก็ได้แลกไลน์กันเอาไว้ โดยลีบอกว่าจะมุด วี พี เอ็น มาหาผมนะ เวลาผมไปเที่ยวแถวบ้านลี ลีจะได้มาต้อนรับ ถือเป็นมิตรภาพดีๆที่ทำให้ผมเริ่มต้นการเดินทางย้อนกลับขึ้นเหนือได้อย่างไม่เหงา แต่อย่างไรก็ตามวันนี้ผมมีเป้าหมายในการเดินทางไปให้ถึงพัทลุง รวมถึงแวะสถานที่ท่องเที่ยวรายทาง เพราะพื้นที่แถบนี้เป็นพื้นที่ที่ผมยังไม่เคยได้สำรวจอย่างจริงจังมาก่อน ทำให้ผมต้องรีบเดินทางแต่เช้าและออกเดินทางอย่างเร่งด่วนทั้งวัน
ตอนนี้อยู่ น้ำตก โตนงาช้าง จะเป็นน้ำตกขนาดใหญ่นะที่อยู่ใกล้หาดใหญ่ออกมาประมาณสามสิบกว่าโล เคยเห็นชื่อแล้วก็เห็นรูปมานานแล้วแต่ยังไม่เคยมานะ ก็ ลองมาดู น้องบอกว่า น้องน้องแจกันที่เจอที่หาดใหญ่อะ บอกว่าสวย แล้วก็ชั้นที่เราอยากเห็นเนี่ย คือชั้นสองกับสาม ก็ดูแล้วกันว่า <laughs> เราจะเดินไปถึงไหน เนี่ยเจอน้ำตกแล้วอันนี้น่าจะชั้นแรกเลย คุณป้าตรงร้านค้าที่เราจอดรถเขาก็บอกว่าให้เดินระวังนะค่อนข้างลื่น ก็ ระวังด้วยนะ โหนู่นน่ะ เห็นน้ำตกละ สวยน้ำเยอะมากภาคใต้อ่ะ ดูดิเห็นไหมเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนกล้อง นี่เจอด่าน ตรงชั้นหนึ่งแล้วก็เจอด่านขึ้นไปชั้นสองถึงเจ็ดละ แต่ก็มีป้ายบอกว่าไปได้แค่ชั้นสามนะ ถ้าจะไปชั้นสูงกว่านั้นต้องติดต่อเจ้าหน้าที่นำทางนะ แล้วก็ ห้ามนำอาหารเข้าไปด้วยจากนี้ ระยะทางเดินดูไม่ไกล ถึงชั้นสามประมาณสี่ร้อยห้าสิบเมตรก็ แต่จะเหนื่อยอยู่เพราะน้ำตกมันสูงอ่ะ ไปเรื่อยๆเริ่มมานิดเดียวเห็นบันไดก็ท้อแล้วอ่ะ อะไรวะเนี่ย แต่ป่าดิบมาก สมก็เป็น ป่าใต้ พ้นบันไดมา เดินบันไดได้นิดเดียวนะบันไดหมด เป็นทางธรรมชาติแล้วตอนนี้ถึงชั้นสองแล้ว แล้วก็เป็นชั้นที่ โหย เชี่ย โคตรใหญ่ นี่แค่ชั้นเดียวเจ็ดชั้นเหรอเนี่ย โห โคตรดีทุกคน ดูดิ ใหญ่มาก เค หอบก่อน ทางขึ้นไปชั้นสามนี่ ไม่ใช่ขี้ๆนะ ต้องดึงเชือกขึ้นไปเนี่ย เหงื่อชุ่มตั้งแต่เช้าเอ้ย ยังไง ตอนชั้นสองคิดว่า จะชิวๆ โอ้ คือชั้นสองมันสวยเนี่ยแหละมันใหญ่เนี่ยแหละ เราก็ต้องผ่านมันไปนะ เหนื่อย อ๋อ เข้าใจแล้วว่าทำไม คุณป้าตรงที่จอดรถเขาถึง เตือนว่า ระวังลื่น ถ้าฝนตกก็งามไส้ โอ้ โอ้ ไม่ได้เหงื่อผุดแบบ อย่างนี้มานานมากแล้ว นี่ดีนะที่วันนี้ยังไม่ค่อยมีแดดอ่ะ ถ้ามีแดดนี่ ตาย ร้อนกว่านี้เหนื่อยกว่านี้ ไกลยังวะ ขึ้นมาสูงมากนะ ลงแล้วทุกคน เหนื่อยมาก แต่สวยนะ แต่ว่า ไม่รู้จะทำไงให้ทุกคนเห็นว่ะ เพราะว่า เนี่ยเขาค่อนข้างจำกัดที่นะ ไม่ให้ไป ไกลกว่านี้หรือว่าไปตรงกลางนะ มุมที่เห็น สายน้ำสองสายเนี่ย คือ ต้องเล่าก่อนว่าที่ตรงนี้ชื่อโตนงาช้างคือชั้นนี้เลย แล้วก็ที่เห็นสายน้ำสองสายเนี่ยก็คือ มันเหมือนงาช้าง เขาก็เลยเรียกว่าโตนงาช้างนะ ก็ มุมที่ให้ถ่ายรูปได้เนี่ย สุดท้ายคือไม่ได้เห็นสองสายเต็มๆแบบในรูปตัวอย่างอ่ะ ก็น่าเสียดาย แล้วก็ ไม่ได้ขออนุญาตบินโดรนมาก่อนด้วย ไม่งั้นก็จะ เอาไปบินให้ดูนะ ตอนนี้ก็ ขาลงละ เนี่ยเขาเขากั้นเชือกตรงนี้คือห้ามไปหมดเลยนะ เพราะว่าถ้ารูปตัวอย่างจะเห็นวิวจริงๆอ่ะ ต้องข้ามไปแถวนู้นแล้วถ่ายย้อนมา แต่ตอนนี้ได้แค่นี้ก็ ก็ตามนั้น เหนื่อย แต่ก็คุ้มค่าเหนื่อยข้างบนลมเย็นมาก อยู่บน อยู่บนชั้นสองเลยอ่ะ นี่คือ ข้างบนน้ำตกชั้นสองที่เราเห็นจากข้างล่างนะ ต่อกันอยู่นี่เลย จริงๆเดินไม่ไกลแต่มันชันมากว่ะ ขึ้นมาชั้นสามเนี่ย
แค่เปิดการเดินทางมาสองชั่วโมงแรกก็เล่นเอาหมดแรงแล้วว่ะ ยิ่งต้องออกมาขี่รถกลางแดดเปรี้ยงๆในช่วงเที่ยงอีก เออ วันนี้มันคงไม่ง่ายซะแล้ว ทั้งๆที่ผมยังไม่ทันเข้าเขตพัทลุงด้วยซ้ำนะ แต่ก็ ขอเอาจังหวะนี้เล่าถึงเรื่องจังหวัดพัทลุงหน่อยละกัน จังหวัดที่เรียกได้ว่าเป็นเมืองลับแลของผมนะ จริงๆแล้วผมถือได้ว่าเคยเที่ยวพัทลุงแล้วครั้งหนึ่ง คือวันก่อนที่ผมไปยังเกาะหมากไง แต่นอกนั้นพัทลุงในหัวของผมตั้งแต่เด็กๆคือรู้จักแต่เขาอกทะลุว่ะ เพราะมันมองเห็นได้ชัดเวลานั่งรถผ่านไปเที่ยวหาดใหญ่ แต่พอตอนนี้ผมเริ่มรู้สึกว่าจังหวัดนี้มันไม่ควรเป็นแค่ทางผ่านเลยนะ สถานที่ท่องเที่ยวมันเยอะมากถึงแม้จะเป็นจังหวัดที่ไม่ติดทะเลก็ตาม แต่จังหวัดนี้เต็มไปด้วยน้ำตกภูเขาและถ้ำต่างๆที่สวยและโดดเด่นมาก อย่างน้ำตกไพรวัลย์ที่ผมกำลังมาถึงนี่ถือว่าเป็นหนึ่งในน้ำตกที่โดนมองข้ามไปอย่างไม่น่าเชื่อเลย
เสียงแมลงมันอาจจะ อื้ออึงไปหน่อยนะโทษที คือ เอาจริงๆแต่เด็กๆเนี่ย พัทลุงก็คือเป็น จังหวัดที่ถูกกาชื่อทิ้งไป ตลอดว่ะ คือ มาภาคใต้ใช่ไหม ตั้งแต่เด็กๆที่มากับที่บ้านก็จะคือเน้นแต่ทะเล ทะเลทะเลทะเลอ่ะ จังหวัดอย่างพัทลุงที่ ไม่มีทะเลมันก็เลย โดนตัดทิ้งไปตลอด แล้วก็เลยจำฝังใจในหัวว่าที่นี่ไม่มีอะไรเที่ยวเลย แต่จริงๆแล้วที่นี่คือ มีเยอะมากนะ แต่ส่วนใหญ่เป็นน้ำตกภูเขา เส้นทางเดินป่านี่น่าจะมี เจ็ดแปดรูทได้ ส่วนน้ำตกก็ นับไม่ถ้วนเอาที่ดังๆน่าจะมีเป็นสิบ ที่ไม่ดังก็คงนับไม่ถ้วน อย่างที่น้ำตกไพรวัลย์นี่ จริงๆตอนแรกเหมือนจะ underrated นะคือไม่ค่อยมีใครพูดถึงแต่มาถึงแบบ ใหญ่มาก โคตรสวยเป็น top ของ trip นี้อยู่ตอนนี้แซงปาโจไปละ แล้วก็แบบ เออ คือลองมาพัทลุงดูเพราะว่าอย่างที่บอกอะว่าโดนกาทิ้งไปตลอดตั้งแต่เด็กนะ รอบนี้มาแล้วก็ไหนๆก็ไหนๆวะไม่ได้คิดจะเล่นทะเลเท่าไหร่แล้วก็ลอง มาพัทลุงไปเลยมีอะไรมั่งสำรวจเอาให้เยอะที่สุดแต่ผมไม่ได้เยอะมากนะ มีเวลามาสองวันหนึ่งคืนแต่คือแค่เปิด Google Map ก็จะเห็นแล้วว่าที่เที่ยวโคตรเยอะ ถ้าใครชอบแนวป่าแนวน้ำตกนี่มาได้เลย อย่างน้ำตกไพรวัลย์นี่ทางขึ้นก็คือ เราไม่แน่ใจทางขึ้นหรือทางลงนะเป็นรูทของเขาเจ็ดยอด ซึ่งก็เป็นหนึ่งในรูทที่อยากมาแล้วก็อย่างที่อาจจะเคยพูดไปแล้วป่าวะ เพราะยังไม่เคยเดินป่าใต้เลยอ่ะแล้วก็อยากลองนะ เขาเจ็ดยอดนี่อาจจะเป็นที่แรกที่มาลองก็ได้เพราะว่า น่าจะวิวเด็ด อันดับต้นๆของที่นี่ละ หาเรื่องหรือเปล่าไม่รู้นะ ทางขึ้นเขาอกทะลุ เห็นไหม อยู่ตรงนี้แทบไม่เห็นยอดละนั่นน่ะนั่นน่ะ หนึ่งพันหกสิบหกขั้นนะ จอดรถ จอดรถไว้แล้วก็เดินขึ้นไป ไม่ได้ซื้อน้ำมาด้วย ก็ประมาณดอยสุเทพสามอันน่ะ หมายถึงว่าบันไดดอยสุเทพนะบันไดที่วัดนะ แล้วก็ เอ่อ ที่ว่าไม่รู้จะคุ้มไหมคือ มันต้อง คือมันไม่ได้ขึ้นไปถึงยอดนะ ตรงยอดมันต้องปีนขึ้นไปอีกซึ่ง ดูทางแล้วไอ้คนกลัวความสูงอย่างเราไม่น่ารอดว่ะ ก็เลย เอาแค่ไปตรงปล่องที่มันทะลุก็พอแล้วก็ ไม่รู้ มันจะเห็นวิวอะไรไหมตรงนั้นอะ จะบินโดรนได้ไหมอาจจะต้องกลับลงมาบินข้างล่างก็ได้ ก็ เดี๋ยวค่อยดูแล้วกัน แต่คือคนมาขึ้นเยอะนะเนี่ย เนี่ยมาจอดเรื่อยๆเลย เมื่อกี้ก็มีน้องๆนักเรียนมีผู้ใหญ่ออกกำลังกายอ่ะคือกลายเป็นเส้นทางออกกำลังกายไปแล้วอ่ะ เพราะว่ามันเป็นบันไดล้วนไง เวลาขึ้นไปถึงตัวปล่องอ่ะ เนี่ย คนมาเรื่อยๆเลยข้างล่าง คนคนเยอะอยู่เนี่ย ตอนแรกว่าจะไม่มีคนขึ้นมา ก็ดี ทางมันจะได้ไม่เปลี่ยว คือทางไม่เปลี่ยว แต่ ป่าทึบมาก มันก็ร้อนอยู่ นี่เห็นยอดไหม เห็นไหมเนี่ย เห็นอยู่มั้ง ตรงนี้เห็นแน่ ตอนนี้น่าสักสองร้อยขั้นละ หนึ่งในห้า นั่งพักก่อน ช่วงนี้ต้องบอกว่า ความฟิตย่ำแย่มากนะ ตั้งแต่ หมดช่วงเดินป่าไป ก็ไม่ได้ออกกำลังกายเลย แล้วก็เดินทางหลายๆวันติดกันก็ล้าอยู่ละ แต่วันนี้ใช้ชีวิตอย่างโคตรมีคุณภาพเลยนะ ใส่ทุกดอกอะ น้ำตกโตนงาช้างก็ขึ้นไปจนสุดที่เขาให้ไปได้ น้ำตกไพรวัลย์ก็ ปีนไปปีนมาเท่าที่เขาให้ไปได้จนทั่ว อันนี้ยังจะมาขึ้นเขาอกทะลุอีก ซึ่งจริง กะว่าจะ ซึ่งจริงกะว่าจะขึ้นพรุ่งนี้นะ จริงๆแล้วอะ แต่ว่าคิดว่าตอนเย็นน่าสวยกว่า แล้วก็ กลัวพรุ่งนี้เช้าตื่นสาย เพราะว่าหวังว่าจะได้ถ่ายทางช้างเผือกที่ทะเลน้อย อาจจะออกไป เช้ามืดอะไรเงี้ย ยังไม่รู้ว่าชีวิตจะเป็นไงก็เลยแบบรีบมาดีกว่า เพราะถ้าขึ้นตอนเที่ยงน่าจะแย่ เนี่ย แล้วก็ตอนเย็นน่าสวยกว่าจริง แค่ดูวิวระหว่างทางดิ ก็ ลงละ นี่ยอดอยู่นู่น ไม่ใช่ยอด ปล่อง แล้วก็ยอดนี่ เป็นปีนหน้าผาขึ้นไป น่ากลัวกว่าที่เห็นในรูปอีกนะ คือ ดูรีวิวมาตอนแรกยังไม่คิดว่าจะน่ากลัวขนาดนี้ ไม่มีทาง ไม่มีทางที่ผมจะขึ้นไปแน่นอน แต่ตอนนี้ขาลงคือขาสั่นมาก ล้า แล้วก็เป็นอย่างที่คิดนะ คือข้างบนอยู่ใน ช่องข้างหลังอ่ะ มันเป็นหน้าผาล้อมรอบ แล้วก็ เป็นปล่องลงไป แล้วตอนนี้เขาก็ทำรั้วจนแบบดูวิวยากมาก ต้องยกมือถือยกกล้องขึ้นข้ามรั้วเพื่อที่จะถ่ายอ่ะ ไม่มีทางที่คนเราจะถ่ายรูปเท่ๆกับ ช่องเขาได้เลยนะ ตอนนี้ ที่บินโดรนก็ไม่มีก็ เดี๋ยวกลับมาไปบินข้างล่างแล้วกัน คือมันก็ เป็นที่ที่ต้องมาสักครั้งหนึ่งละมั้ง สำหรับแบบ ถ้าบอกว่ามาพัทลุงแล้ว อยากให้ มาให้รู้นะ แล้วก็คงจะสำหรับนักท่องเที่ยวก็อาจจะครั้งเดียวอ่ะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าขึ้นไปแล้วมันก็ไม่ได้มี จุดให้ถ่ายรูปอะไรมากมายยกเว้นแต่ขึ้นไปถึงยอดอาจจะสวยกว่านี้เยอะ แต่ถ้าคนที่ไม่สามารถขึ้นไป ในทางแบบนั้นได้ก็คงไม่ได้ขึ้นอยู่ละ และอย่างผมนี่ก็คง ไม่ได้เดินขึ้นมาแล้วนะ ในชีวิตเนี่ย นี่พูดจริง อันนี้ก็ คือร้าน น้ายะน้าหนึ่งน้าหนำ ปลาหมึกหอยผักบุ้งนะ เป็นเมนูท้องถิ่น ที่เพื่อนแนะนำมา ขอบคุณครับ อืม อันนี้ก็คือ เถ้าคั่ว ก็คือเป็นเส้นหมี่กรอบผักบุ้งน้ำยำหอยปลาหมึกนะ อันนี้ก็สั่งหอยผักบุ้งเพิ่มอีกต่างหาก นี่คือไม่รู้จะกินอะไรนะพัทลุงไม่เคยอยู่ในเมือง แล้วเพื่อนที่เป็นคนพัทลุงก็แนะนำมา ลองจัดไป อร่อยมาก โคตรดี รีวิวแบบฟู้ดบล็อกเกอร์ นี่นะ โคตรดีใครมามาลอง ดีจริง มันหวานหวานเปรี้ยวๆเคี้ยวสนุก อร่อย เพื่อนบอกว่าจริงๆมันอยู่ตามร้านขนมจีนนะ ลองหาดูแล้วกันเผื่อไม่มาร้านนี้ ถ้าร้านอื่นมีขายก็ลอง อร่อยมาก
หนึ่งวันที่พัทลุงของผมผ่านไปอย่างรวดเร็วจนไม่น่าเชื่อ เมืองเล็กๆที่มักจะเป็นเพียงแค่ทางผ่านของนักท่องเที่ยวนี้อุดมไปด้วยความสงบแบบที่ผมชื่นชอบ ผมเริ่มต้นออกเดินทางแต่เช้าอีกครั้งเพื่อไปยังทะเลน้อยซึ่งน่าจะเป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์แห่งพัทลุง ที่ถ้าใครมาเยือนก็ห้ามพลาดนะ ผมขี่รถลัดเลาะริมชายฝั่งทะเลหลวงซึ่งเป็นอีกมุมมองหนึ่งที่ตรงข้ามกับวิวที่ผมได้เห็นจากเกาะหมากเมื่อไม่กี่วันก่อน ผมมองเห็นก้อนเมฆเต็มท้องฟ้าที่ช่วยให้อากาศในวันนี้ไม่ร้อนเกินไปนัก แต่ก็มากเกินไปที่จะทำให้ผมได้ถ่ายรูปท้องฟ้าที่สวยสดใส มันเป็นความรู้สึกที่ปนเปและย้อนแย้งกันอย่างสิ้นเชิงระหว่างความสบายและความผิดหวัง เช่นเดียวกับความรู้สึกของผมที่เริ่มคิดถึงการกลับบ้านหลังจากที่ออกเดินทางมาสักระยะ และความเสียดายที่การเดินทางครั้งนี้มันเริ่มเข้าสู่การเดินทางในครึ่งหลังอย่างเต็มตัว
น่าจะดังอยู่นะ ลมแรงมาก ตอนนี้ก็ ที่ทะเลน้อย มันเป็นส่วนแบ่งระหว่างทะเลน้อยกับทะเลหลวงอ่ะ ก็คือส่วนทะเลน้อยนี่ จะเป็นแบบ น้ำไม่ค่อยลึกนะ แล้วก็จะเป็น อ่า ดินเลนตื้นๆ ก็เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำอ่ะ มีควายที่กลายสภาพเป็นควายน้ำไปแล้ว แล้วก็ มีนกเยอะนะ แต่ว่าเราไม่ได้ผู้เชี่ยวชาญเรื่องนกอ่ะ ไม่รู้ว่านกอะไรบ้างเนี่ย เสียงร้องมันอยู่ มีบินเป็นฝูงก็มี ส่วนใหญ่ก็คือนกกินปลา ก็ วันนี้คิดแล้วว่าปลายทางจะไปอยู่ที่ตรังนะ แต่ว่า ยังไม่แน่ใจจะไปไหนบ้าง จะถึงกี่โมงยังไม่รู้ นี่สิบเอ็ดโมงครึ่งละ คือรอเคลียร์ คือรอคน โล่งๆ เมื่อกี้คือนักท่องเที่ยวเยอะนะ แถวนี้มาจอดกันก็เสียงดังนิดนึงก็เลย รออยู่นานเลย ลมก็แรงกว่าจะบินโดรนได้ดังใจนี่โหแล้วรุ่นอีก ก็ มีรถโรงเรียนมาด้วยวะ ไม่ใช่มั้ง ก็ประมาณนี้นะ พัทลุง เดี๋ยวไปเก็บตามทัพอุทยานหนึ่งที่แล้วก็ จะไปต่อละ
Moving through the city's hum, I wonder. Questions in my pocket like sundry seeds. Every corner holds a wink and wonder. In this maze of streets my heart feeds. Sidewalk tales and alley echoes greeting. Faces like a canvas holding wise. Haze of neon lights and dreams fleeting. Under stardust cloaks I realize. Whispers on the breeze unravel level. Every step a storyline unstrung. In this walk we spin and travel, serenading the unsung.
Park benches know the secrets spoken softly. Under lamppost light we unearth dreams. Graffiti words seem to paint so loftily. Pathways waltzing in the moonbeams. Paths converge and part like ancient rivers, winding towards what heartstrings yearn. In this journey finding joy like givers, savoring each twist and turn.
ตอนนี้
Whispers on the breeze unravel level.
อยู่ที่ หาดหยง หาดหยงหลิน
Every step a storyline strung.
หาดเอ้ย หาดหยงหลิง
In this walk we spin and travel,
ออกเสียงยากว่ะ ก็คือ
serenading.
หาดเจ้าไหมนะ คืออยู่ในอุทยานหาดเจ้าไหม แล้วก็มีคนแนะนำให้มา จริงๆวันนี้ตั้งแต่ออกจากทะเลน้อยก็หาอะไรกินนิดเดียวแล้วก็ยิงยาวเลยนะ มันแบบ มันเพลียๆว่ะ เพลียมากเลย เมื่อวานน่าจะออกแรงเยอะไปนะ วันนี้ก็เลยเพลีย ก็เลยไม่ค่อยได้แวะอะไร หรือว่าไม่ค่อยสรรหาเท่าไหร่ แต่มีอันเนี้ยที่เขาแนะนำให้มาก็เลยมาเนี่ย เห็นบอกว่ามันเป็นหาดที่แบบต้องเดินทะลุถ้ำเข้าไปนิดนึง แล้วมันก็จะเป็นชายหาด ดูรูปมานิดเดียวก็ประมาณนั้นนะ จะไปดูว่าสวยแค่ไหน เขาบอกว่าสวย เออ จริงๆต้องบอกว่าผ่าน เราอยู่ที่อ่าวไทยมาตลอดเลยนะ อาทิตย์ที่ผ่านมาลงไปโกลกฝั่งตากใบก็เป็นหาดสุดสุดหาดประเทศไทยของอ่าวไทย เพิ่งข้ามมาอันดามันที่ตรังเนี่ย ก็ฝั่งนี้ดูอากาศดีกว่านะ ฝั่งนู้นน่าจะมรสุมเข้าช่วงนี้ แต่หาดที่ตรังนี่ก็จริงๆเหมือน เหมือนจะดังแต่ก็ไม่ค่อยดังหรือเปล่า คือส่วนใหญ่มันไม่ได้มีชุมชนใหญ่ๆอยู่ริมหาดแบบอ่าวนางหรือว่าภูเก็ตที่มีพวกป่าตองกะลนอะไรอย่างงี้นะ จะอยู่ห่างจากเมือง สามสิบสี่สิบ โลอ่ะ พวกหาดแล้วก็เป็นที่อุทยานซะส่วนใหญ่แล้วก็ไม่ได้มีแบบท่องเที่ยวริมชายฝั่งเยอะ แต่มีเกาะเยอะ มีไปดำน้ำดูปะการังมีถ้ำมรกตใช่ไหม เคยไปมาแล้วนะ แต่ตอนนั้นยังไม่ได้ทำช่องเลยยังเด็กอยู่ ก็หวังว่าจะได้กลับมาแล้วไปพวกนั้นนะ ตอนนี้ก็ กำลังจะถึง เส้นทางศึกษาธรรมชาติแล้ว บอกว่าเดินไปไม่ไกลแล้วก็จะเป็นถ้ำ แล้วเจ้าหน้าที่บอกว่าพอถึงถ้ำปุ๊บใช้ไฟฉายมือถือส่องเอาเดินอีกประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีก็ จะทะลุไปที่หาด ไม่เคยเข้าถ้ำมืดๆคนเดียวเหมือนกันเว้ย มีความหลอนพอประมาณนั้นเนี่ย ไม่ใช่เดินขำๆแล้วนะเอาอีกละ อะไรว่าเดินขำๆให้ ดูดิ ทางดิบๆเลย อ๋อเขาบอกว่ายุงเยอะด้วยนะ ไอ้คนโดนยุงกัดจำอย่างเรานี่ ต้องโดนแน่นอน ปากถ้ำนะ มืดจริงทุกคน ไปหาดแค่สิบสองเมตรนะ มันจะ สั้นอะไรขนาดนั้น แต่มืดสนิทเลยอะ หาดหยงหลินสิบสองเมตร แล้วก็ถ้ำ ขออนุญาต หยิบมือถือมาเปิดไฟฉายก่อน พร้อม สิบสองเมตร จะสักแค่ไหน โหมืดจริงเฮ้ย ใหญ่แมงมุมเข้าตา บรรยากาศข้างในคือ เงียบมากนะ มันคนละที่กับเมื่อกี้เลย มืดจริง โอ้ค้างคาวเต็มเลย หน้าแบบนี้ก่อนแล้วกันตอนนี้ถ่ายไปก็ไม่เห็นอะไรอ่ะ นู่นๆเห็นแสงไฟข้างหน้า ขนลุกว่ะ <laughs> จริงๆถ้าใครรู้จักผมผมเป็นคนไม่ค่อยชอบถ้ำนะถึงแม้จะไปถ้ำบ่อยแต่ว่า ถ้ามาคนเดียวมันก็หลอนๆอยู่ นี่ แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ มันเกินสิบสองเมตรนะ เป็นไงบ้าง เฮ้ย โคตรสวย เฮ้ย ทำไมไม่เคยรู้จักที่นี่วะเนี่ย อยากรู้ใช่ไหม คือจะหันไปมันไม่สวยหรอกในกล้อง GoPro อ่ะเดี๋ยวถ่ายให้ดีๆแล้วกัน โคตรสวย
ถ้าใครรุ่นเดียวกันกับผมก็คงต้องคุ้นเคยกับหนังสือ Unseen in Thailand กันบ้างแหละ ผมว่าที่นี่สมควรเป็นอย่างยิ่งนะที่จะได้เข้าไปอยู่ในหนังสือเล่มนั้นด้วย คือมันไม่ใช่อะไรที่สวยเกินจริง แต่ที่ผมได้สัมผัสอยู่ตอนนี้มันคือความสวยงามที่เป็นจริง เป็นความจริงที่สวยกว่าจะจินตนาการได้ว่ะ ไม่ใช่แค่นี้นะ ในช่วงสองวันที่ผ่านมาการไปยังสถานที่ต่างๆมันทำให้ผมตื่นเต้นและมีไฟกลับขึ้นมาอีกครั้งเลย ว่าการเดินทางครั้งนี้ในช่วงเวลาที่เหลืออยู่นั้น จะมีอะไรรออยู่ข้างหน้าที่เราคาดไม่ถึงอีกบ้าง เออ มันก็น่าสนุกดีว่ะ